Hellcat.
กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่ผม GunBike ทู ที chanel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ NSR ตากลมนะครับนี่ก็คือชุดสีทั้งหมดมีครบทั้งคันนะ แต่ว่าผมแยกไปแล้วนิดนึง ที่จริงเอาง่ายๆมันถ่ายคลิปคลิปมันถ่ายเจ็ดไปสองรอบแล้ว แต่ว่า กล้องมีปัญหานะเมมมีปัญหาจริงๆ คือมัน พอเสียบเข้าไปแล้วมันก็ มัน format เองเลยนะครับ ก็ยังแก้ไขอยู่ก็เลยจะลองถ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กล่องไฟ อยู่ไหนละ อ้าวกลัวกล่องไฟไปไหนอ๋อนี่นี่นี่กล่องไฟ นะครับ ที่จริงก็ลองไปเสร็จหมดแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใหม่ แยกทุกชิ้นนะครับคันนี้คาบูขายไปแล้ว เครื่องติดขับได้นะ แต่ว่าคาบูขายไปแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน กล่องวาล์วกล่องไฟอะไรครบๆเดิมๆท่อยังไม่มีรอยล้มนะครับ ใครที่ชอบชิ้นไหนก็ถามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ชุดสีครบทั้งคัน มีตำหนิบ้างตามสภาพนะครับ ก็ ชอบชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ ก็เท่านี้แล้วกันนะ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอ่ะเห็นไหมอันนั้นรื้อเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปชั่งกิโล <laughs> โอเคนะฮะก็ขอบคุณ